มึงมาเลยมึงมาหน่อยดินี่มา นี่ให้
โอ้มันตายดินั่น โอ้เสียงยางเป็นยางกองโฟม โอ้มันเขียนบ่ได้แล้วมีแต่หอบเลยนี่ หอบด้วย หอบหอบหอบ
ไม่พอแล้วพออะไรอย่าง
หอบหอบมันปั้นเป็นรูปตุ๊กตาเลย
ไหนตีนมันเย็นจังเฮ้ย
อู้บอกองยองเลยว่ะคือโฟมนี่
โอ้ยตีนนะ
เอาหมอปั้นแม่ หนาวตายก่อนได้นี่อู้เบิ่งตัวนั้นออกมาเฉยบุญ
ไหนถ่ายรูปแล้วไหนถ่ายรูป
เอ้ยมึงบ่ยานตายบ่
ไหน
นี่ขอไปยิ้มหนาว
แล้วถ่ายรูป